สวัสดีครับมาพบกับผม Meng DIY ในบทนี้นะครับผมก็จะมาพูดในเรื่องของฟังก์ชันใน Arduino นะครับ ฟังก์ชันใน Arduino ก็คือกลุ่มของคำสั่งที่ใช้ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง และมีชื่อเรียกไว้สำหรับใช้งานผ่านโปรแกรมหลักนะครับ ช่วยให้การเขียนโปรแกรมที่มีขนาดใหญ่และซับซ้อนเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็นโครงสร้างนะครับในตัว Arduino ที่เราจะเขียนโปรแกรมเข้าไปเนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ 4 ส่วนเลยด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของ include include ก็จะเป็นการเรียกใช้ฟังก์ชันจาก library มาตรฐานนะครับ ก็อย่างเช่นตัว ISP หรือว่าการเรียกใช้จอ LCD นะครับ เวลาเราจะเขียนจอ ให้มันติดต่อกับจอ LCD เนี่ย เราจำเป็นต้องมีการใช้ ตัว library ที่เกี่ยวกับ LCD นะครับ หรือว่าตัว servo motor อย่างนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับ void setup ตัวนี้นะครับจะเป็นการเรียกใช้งานเพียงครั้งเดียวนะครับ ในการเปิด Arduino ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเข้ามาที่ ฟังก์ชัน void setup นะครับ แล้วก็ทำงาน 1 ครั้ง ดังที่เราเคย ทำมาในบทของ input output นะครับ ก็คือการประกาศนั่นเอง ประกาศว่านะครับให้ขาตรงนั้นเป็นขา input หรือ output อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น void loop void loop จะต่างกับ void setup ตรงที่นะครับ void loop เนี่ยจะทำงานจะมีการเรียกใช้งานเรื่อยๆนะครับ ตลอดเวลาเลย นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวของฟังก์ชัน ฟังก์ชันนี้จะเป็นตัวที่เราเขียนขึ้นมาเอง นะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้แต่ส่วนใหญ่เขาจะเขียนไว้ถัดจาก loop นะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบนะครับ รูปแบบการใช้งานของฟังก์ชันนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น return type นะครับ return type ก็คือ ตัวแปรนะครับที่เราต้องการที่จะส่งกลับออกมาจากฟังก์ชันนี้เมื่อเราเรียกใช้เข้าไปแล้ว อย่างเช่นนะครับ เป็น int นะครับ เป็น float double array หรือว่าเป็น object ก็ได้นะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวต่อมา function name function name ก็คือการ ตั้งชื่อฟังก์ชันให้มันนะครับ หลักการเดียวกับการตั้งชื่อตัวแปรเลยนะครับ ก็อย่างเช่นตั้งชื่อว่า get sensor หรือว่า calculate get data อะไรพวกนี้นะครับ ตัวต่อมาจะเป็น parameter list นะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถใส่ ตัวแปรเข้าไปได้ ตัวแปรที่เราต้องการที่จะรับเข้ามาในฟังก์ชันนั้นๆนะครับ อย่างเช่น เราอยากรับค่า int เข้ามา แล้วก็ ประกาศตัวแปร int นะครับที่ชื่อว่า value 1 หรือว่า float value 2 นะครับ ในกรณีที่เรา อยากส่งเข้าไปมากกว่า 1 ตัวแปร เราก็จะคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูในส่วนของการจำลองนะครับการเขียนพวกฟังก์ชันนะครับ โดยผมจะจำลองไว้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือผมจะมีนะครับตัวต้านทานปรับค่าได้อยู่ 2 ตัวนะครับตัว 1 กับตัวที่ 2 ต่อไปที่ขา analog 0 กับ analog 1 นะครับตัวนี้ แล้วก็มี push switch ตัวนี้ 1 ตัวนะครับ ซึ่งต่อไปที่ขาดิจิตอล2นะครับหลักการทำงานก็คือ เมื่อมีการกดสวิตช์ลงไปตัวนี้นะครับ เมื่อมีการกดสวิตช์ลงไป ให้นำค่าที่อ่านได้จาก analog 0 และ analog 1 เนี่ยนำมาบวกกันแล้วแสดงผลผ่านทางหน้าจอนะครับเรามาดูในส่วนของโค้ดกันบ้าง ในส่วนของโค้ดนะครับก็จะมีหลักๆอยู่ 4 ส่วนนะครับ ก็คือในส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของ include library แต่ตรงนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าไม่ได้มีการเรียกใช้ library อะไร ก็จะเป็นการใช้งานประกาศนะครับ ตัว define เนี่ยจะเป็นการประกาศตัวแปรของ push button switch นะครับ ผมให้เป็นขา 2 นะครับ ตั้งชื่อว่า push switch แล้วก็ใน void setup เนี่ยก็จะประกาศ pin mode ให้ push switch เนี่ยเป็น input นะครับ เพราะว่า switch เนี่ยเป็น input นะครับ จากนั้นใน void loop นะครับผมก็จะมาเช็คว่า digital read เนี่ยตัว push switch เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1 หรือเปล่า ก็คือมีการกดปุ่มลงไปหรือเปล่านั่นเอง ถ้ามีการกดปุ่มลงไปนะครับ ผมก็จะให้เรียกใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า sum number นะครับ โดยส่งค่า analog 0 กับ analog 1 เนี่ยเข้าไปด้วยนะครับ ก็คือมันจะมาทำงานที่ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าตรงนี้มันเป็น void นะครับ เป็น void ก็คือไม่มีการ return ค่าออกไปจากฟังก์ชันนี้นะครับผมก็หลังจากส่งเข้ามานะครับ ตัว analog 0 เนี่ยมันก็จะเข้ามาที่ตัวแปรที่ 1 analog 1 ก็จะเข้ามาตัวแปรที่2นะครับ ก็คือ number 1 กับ number 2 นั่นเอง เมื่อ number 1 กับ number 2 ได้ค่ามาแล้วให้นำมาบวกกัน แล้วเก็บค่าไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า result จากนั้นสังเกตเห็นตัวนี้ไหมครับ new line อันนี้ผมจะจำลองให้ดูเฉยๆนะครับ จริงๆ เราสามารถเขียน serial.print ตัวเนี้ยเข้ามาตรงนี้ได้เลย ตัวนี้จะเป็นการเรียกใช้งานฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ในฟังก์ชันนี้สามารถเรียกใช้ฟังก์ชันอื่นได้อีกนะครับ แต่ปกติแล้วนะครับเขาจะเรียกใช้จากฟังก์ชัน main เป็นหลักนะครับ แต่นี่ผมเขียนให้ดูเฉยๆนะครับ ก็คือตรงเนี้ยสังเกตว่ามันจะไม่มีพารามิเตอร์เข้ามาเลยนะครับเนี่ยตัวนี้มีพารามิเตอร์2ตัวใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้ไม่มีเลยเป็น0ก็คือเรียกใช้งานเข้ามาแล้วก็จบไปนะครับแล้วก็ให้แสดงค่า number 1 number 2 แล้วก็ result ก็ตามนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่า ผมจะกด simulate นะครับ simulation แล้วก็ลองกดปุ่มดูตัวนี้ผมจะลองปรับไปที่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตัวนี้เป็น0นะครับ ปึ๊บ ค่าที่ได้ออกมาครับก็คือ number 1เนี่ยผมตั้งเป็น0ครับ number 2 ก็ประมาณครึ่งหนึ่งหรือ 512 หรือ 511 ประมาณนี้นะผลลัพธ์ที่ได้ออกมา0บวก511 ก็จะได้ 511 นะครับ อ่ะลองอีกครั้งอ่ะเป็นปรับสุดเลยทั้ง 2 ตัว แล้วก็กดอีกครั้งนะครับ อ่ะก็จะได้2046 นะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้เป็นการเรียกใช้งานฟังก์ชันแบบไม่มีการ return ค่าออกไป ต่อมาเนี่ยเราก็จะลองใช้งานฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันที่มีการ return บ้างนะครับ ผมก็จะคอมเมนต์ตัวนี้ไว้ก่อน แล้วก็เปิดใช้งาน บรรทัดที่เหลือด้านล่างนะครับที่คอมเมนต์ไว้ มาดูทีละตัวนะครับ บรรทัดแรกเนี่ยครับจะหมายถึงการเรียกใช้งานฟังก์ชัน return some number นะครับ ก็คือตัวข้างล่างนี้นะครับ โดยที่เราส่งตัว analog 0 แล้วก็ analog 1 เข้าไปด้วย เห็นไหมครับ จะเหมือนกันเลย อันนี้มีการส่งค่าฟังก์ชันส่งค่า parameter เข้าไปนะครับ จากนั้นนี่ทำอะไรต่อ พอเข้ามาในฟังก์ชันนี้ปุ๊บ มันก็จะเอา number 1 บวก number 2 เช่นเดียวกัน แล้วก็เก็บ ตัวแปรไว้ที่ result ที่ต่างกันนะครับก็คือ มีการ return ตัว result เนี่ยกลับออกไปด้วยนะครับ สังเกตว่าตัวเนี้ยผมประกาศเป็น int นะครับ ก็คือมีการ return int กลับออกไป ถ้าผมอยากให้ return float return float หรือ double นะผมก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น float หรือ double แทน มันก็จะได้ตัวแปร float หรือ double return กลับออกมา ตัวนี้เราก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่า ค่าที่ได้กลับออกมาเนี่ยทั้งก้อนเนี่ยมันจะออกมาเป็น int นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น float เราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็น float ด้วย จากนั้นเมื่อได้ค่าที่ return กลับออกมาแล้วนะครับ มันก็ จะมาแสดงคำว่า with return function นะครับ แล้วก็ตามด้วยค่า result ก็คือ 2046 นั่นเอง แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน new line มันก็จะพิมพ์ตัวขีดๆแบบนี้ออกมา ก็จะตามผลลัพธ์ตัวนี้เลยนะครับ ที่เราได้ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้นะครับ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้อะไรได้บ้าง ปกตินะครับ เวลาเราเขียนโปรแกรมเนี่ย บางคนจะเขียนไอ้พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ใน loop หมดเลย นะครับ เวลาเรามาแก้ไขหรือว่าคนอื่นที่มาดูทีหลังเนี่ย ก็จะดูยากนะว่า เรามีการใช้งานอะไรไปบ้างนะครับ หลักการในการแยกฟังก์ชันนะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือว่าตรงไหนที่มันมีการเรียกใช้งานซ้ำๆนะครับ เราก็จับตรงนั้นออกมาเขียนเป็นฟังก์ชันใหม่ นะครับ เป็นฟังก์ชันย่อยนั่นเอง อย่างเช่น อันเนี้ย ตัวปริ้นเนี่ยจริงๆผมสามารถเขียนเข้าไปได้เลยตัวเนี้ย1บรรทัด2บรรทัด แล้วก็ตรงนี้เป็น3บรรทัด ผมเห็นว่าตรงนี้มันใช้งานเยอะนะ ผมก็เลยเอามาเขียนเป็นฟังก์ชันย่อยตรงนี้ เพื่อเรียกใช้งานเอาแบบนี้ มันอาจจะไม่ถูกหลักนะครับ แต่ว่ามันดูเป็นระเบียบมากกว่า บทนี้นะผมก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยก็สามารถทักเข้าไปพูดคุยได้ใน Fanpage Meng DIY หรือว่า เข้าไปในกลุ่ม Meng DIY แลกเปลี่ยนความรู้ก็ได้นะครับ ซึ่งลิงก์ที่ใช้ในการสอนในครั้งนี้นะครับนะตัวโปรเจกต์นี้นะผมก็จะแปะไว้ที่ใต้คลิปด้วยเช่นเดียวกัน คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ